ตอนนี้ไปก็ขอทุกท่านตั้งใจฟังธรรมธิบายสักครู่หนึ่งวันนี้ก็ต้องเวลามากหน่อยเนี่ยเต็มหน้าทับเศษเพราะว่าพระบ,บทใหม่มีมากและก็กำลังจะบทเข้ามาอีกแต่หากว่าเราไม่พูดส่วนที่มีความสำคัญและรลอแหลมที่สุดให้เข้าใจ นีไม่ดีการบวชของท่านไปคลายไปคืบมปรกไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ก็อยากขอพูดเรื่องของพุทธ,ธจริตแต่ก่อนที่พูดก็เรื่องพุทธ,ธจริตก็ขอแนะนำท่านที่บังเอิญจะใหม่จะมาใหม่หรือว่าเก่าควรขณะที่รับฟังควรจะรักแตอารมณ์ไว้ด้วย เือเวลาที่รัาฟังนี้ไม่ต้องภาวนาเพื่อไม่เพียงว่ากำรนรู้ลมหา่ใจเขาออกตามไปและเราหูฟังใจคิดตามคิดพิจารณาไปด้วยดีไม่ดีผลก็จะมีมีผลมหาศาลในที่นี้เราสมาทาน อาหระสัมภาพนั้นโดยจัญใสยังเยกอนได้ต่างความเป็นที่สุกการการด้วยการที่จะมีอารมณ์จิตจัญใสเป็นปุพพติหมายความว่าเวลาที่อยู่ธรรมดาจิตก็จัญใสเมื่ออาเจริญด้วยกำฐานได้ได้สมาธิจิตจิตก็จัญใสมีอารมณ์สงบตัว พิจารณาวิปัสนาญาณจิตก็แจ่มใสเวลาที่ใช้มโนยิธิจิตก็แจ่มใสอารมณ์ที่แจ่มใสนี้ได้จริงๆก็มีอยู่จุดหนึ่งในจาริตนั่นก็คือพุทธายริแต่จิตใจขบคนใดมีอารมณ์ใจใช้กรรมฐานในพุทธริตเป็นเครื่องควบคุมจิต ก็เป็นอนุภาทุกท่านจะแจ่มใสทุกอิริยาบถนั่งก็แจ่มใสยืนก็แจ่มใสนอนก็แจ่มใสเดินก็แจ่มใสอารมใจก็ไม่ต่อมองท่านี้ว่าอรเพราะว่าพุทธะจริตกรรมฐานสี่อย่างเป็นกรรมฐานปฏิบัติเพื่อวิปัาสน เรื่องเนการเหมาะสมกับบรรดาที่ประสมค์ให้หลายหมวดเขามาในพระอพุทธศาสนาที่เราพากันกล่าวว่านิพานัะจัสจิกริยายะเอตังกาสาวังค์เหตวาเรื่องแปลเป็นเภาษาวมกขาพรเจ้าขอรับก้าสาวะพัฒเอทำให้แจ้งเสียงพระนิพานี่เรื่องของพระ ระตอมีศีลสมาธิปัญญาทรงตัวถ้าบุร้วไม่มีศีลไม่ม,มีสมาธิไม่มีปัญญาทรงตัวก็หมายถึงว่าลงมารกกันแน่นอนโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งเครั่องว่าที่สุบร่วมก็เป็นผู้มั่งผิมีการแบ่กันเรื่องบว่าสมาคมนี้เราเรียกกันว่าสมาคมพรมจันทร์ คำวา่าคมปรจันแปลว่ามีความประพฤติอยา่างเปิดนั่น,นค,คือเม,มืลลองที่ผ่านเป็นสำคัญอีกในขณะที่เราจะสอนจิตของเราสบายแต่พุทธเจดีมีธรรมฐานสี่ือหนึ่งมารนาุส,สติกรรมฐานให้เขาวนาทุกท่านจงคิดไว้เสมอ ว่าชีวิตของเรานี่มีความตายเป็นอันที่สุดในการตายเราก็ตายไปทุกวันร่างกายที่เราทรงอยู่ชีวิตที่เราทรงอยู่ก็ว่าง่ายส่อาหารเป็นสันติอาหารเก่าหมดไปอาหารใหม่ปุงเขาไว้ได้กายก็ทรงตัวได้ าอาหารใหม่หมดไปอาหารเก่าไม่ทรงไว้ไม่มีมันขาดก็าตายคำว่าอาหารมีอยู่สี่อย่างจะนำมาพูดจะเฉพาเสี่งที่จำเป็นอาหารก็หนึ่ง covering, าการาริหารอาหารคือคำข้าวหมายถึงว่าอาหารที่เรากินเข้าไปเลือดและเนื้อในร่างกายก็จะทรงตัวอยู่ก็ใส่าอาหารประเภทนี้ ในเมื่ออาหารประเภทน,เนี้เติมเข้าไปของใหม่ของเก่าหมดไปก็ใหม่เติมเข้าไปร่างกายมาันก็สมแต่เมื่อแท้จริงๆนะไอ้เก่ามันตายไปแล้วมันจะไหมแ้่เปรียบเทียบชีวิตเราเหมือนกรดูกระแสนน้ําไหลน้ำที่ไหลจากเหลือมหาใตา้มันเ็มฝั่งแต่เป็นปกติ แ่ได้ว่าน้ำที่อยู่ตรงสายตาเราที่มองมันไม่ใช่น้ำเก่ามันเป็นน้ำใหม่เป็นน้ำใหม่มันไหลไปน้ำน้ำน้ำเก่าไหลไปน้ำใหม่เข้ามาแทนแล้วก็มีการส่งตัวถ้าหากว่าพรจะเอาไรามั้นเสียน้ำใหม่ที่ไหลมาไม่สามารถจะเข้าไปชุดเชยน้ำเก่าที่ไหลหมดไปได้ด้านหลังน่นน้ำมก็จะแห้ง ตอนี้มีประมาณทั้ใดชีวิตของเราก็เหมือนกันถ้าอาหารคือการริมบาอาหารอาหารได้แค่คำข้าวอาหารนี่จริงเ้าไปมันไม่มีอะไรเข้าใปชดเชยของเก่าของอของเก่าที่หมดไปมาด้ว่าเราอดข้าวเรากินอาหารไม่ได้ชีวิตมันก็ไปสุกไปเสียนอนจะน้อยในสุขสันต์เมกหมดกำลังมันก็ตาย เป็นอันว่าชีวิตเราตายแน่มีอีกอาหารหนึ่งนั่นก็คือผัดสาหารบางทีคนไม่ได้กินอาหารแต่ก็ยังไม่ตายอยู่ได้ถึงสิบวันยี่สิบวันเจ้าคิดว่าขาดอาหารแม่ทำไมไม่อยู่ได้อานนี้อย่างหนึ่งที่มันมีอยู่นั่นคือผัดสาหารผัดสาหารนี่ก็ได้จะลมให้ใจเขาออก ขณะใดที่เราไม่ใจเข้าเราไม่ใจออกยังมีอยู่เราก็มีชีวิตอยู่ถ้าเราไม่ใจให้ใจเข้าแล้วไม่ให้ใจออกหรือว่าให้ใจออกแล้วไมใ่ใจเข้าเราก็ตายนั่นก็เจตนา,าอาหารอาหารนี่อย่างหนึ่งที่สร้างกำลังใจสมชื่อก็ได้ความตั้งใจอยากจะได้อะไรได้อยางนั้นสมหวังนี่เป็นเจตนาอาหาร ก็มีวนกิ่อาหารนั่นแหละกต่วนเวลาอาหารภาษาอาหารเจ็นอาหารพอมามาไริ่มกินเรื่องมันเนาที่เจตนาอาหารนะเจตนาเราเอาแค่นี้แต่มันมีความสำคัญโวมความไห้คิดไม่เสมอว่าชีวิตของเราจะต้องตายแล้วก็จงอย่าไปคิดว่ามันจะตายไม่แต่เคยมองเห็นไหม ก็นคนที่ยังไม่แก่และตายมีผมไปฉี่นั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรยบรมาศาสดาสมมาเจะพุทธเจ้าที่ทรงแนะนำว่าให้ทุกคนนึกถึงความตายไว้เป็นปกติคือคิดว่าเราจะตายเดี๋ยวนี้อยู่เสมอเราจะได้สร้างความดี เป็นการได้เป็นมาแักชีวิตเพราะการตายไม่มีนิมิตความตายไม่มีเป้งหมายเว้นไว้งว่าเราจะได้ยาทีเศษสัมมาตานุพติกรรมฐานจึงในฌานนี้เป็นที่เศษสามารถลเวลาตายได้ไไแต่ที่ไรไงก็ต้องรู้ว่าตายแต่ก่อนที่เราจะตายเราจะทำอะไรเราโมงนิพพานเป็นที่ไป กายเกิดเป็นคนคนดีเป็นนิวรดาคนดีเป็นทรงคนดีมันเป็นปัจจัยของความทุกข์มันไม่สุขจะเกิดทำไมเยสจะไปได้ยังไงที่ผ่านมองดูในพุทธจริตต่อไปต่อไปองค์สมเด็จในจอมใจพระมัสสัญญาให้เจนาจางความเป็นจริง พราร่างกายข็อมีมันมีธาตุสีเท่านั้นที่ทรงเป็นเรือนร่างคือธาตุดินธาตุไฟธาตุลมธาตุน้ำนังเลอกระดูกกับไตไตปอดเป็นธาตุดินน้ำเลือกกดเน,ดนืนเ้อกกนหอนังน้องฝ่ายในร่างกายที่เป็นน้ำในคือธาตุน้ำลมให้ใจเข้าใจออกเป็นธาตุลม ความอบอุ่นในร่างกายเป็นขาดไปและท่านใจมองต่อไปว่าร่างกายที่ประกอบไปด้วยธาตุสีเนี่ยมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์เราก็เห็นว่าเป็นทุกข์ทุกวันผิวทุกวันแร์หายทุกวันทำงานเหนื่อยทุกวันร้อนทุกวันหนาวทุกวันแล้วก็มีทุกอย่างงานที่เราหยุดหยุทำ เราทำเพราะอะไรเราทำเพราะห,หัวหัวร่างกายแต่ร่างกายตรงอยู่ความเหน็ดเหนื่อยในกายของความทุกข์แล้วก็มองไปดูดจุดถ้าางกายที่ประกอบด้วยธาตุสี่เนี่ยมันมีความสะอาดแล้วก็สดกบถ้าหากว่าเราจะไปอาบน้ำสักเจ็ดวันจะเป็นยังไง ในเรืฤดงร้อนในแค่สองวันอย่างนี้พอกระมังเราไม่อาบน้ำแต่วันสองวันในจะดูร้อนเนื้อกายมันก็เข้ามารบกวนร่างกายเหนียวเหนอะเหม็นสาบเป็นสา,างเราก็ยกังเสียดเพราะมันสกปรกแล้วในวรนท่าสีที่ไม่มีการทรงตัวมีการเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไปสลายตัวนี้จะตาย นอกจากนั้นมันยังมีความสกปรกเป็นพื้นฐานอะไรกันที่มันมาตึมาข้างนอกใน,น,นข้างในมันสกปรกมากมีอะไรบ้างที่น่ารังเกียจเลือดที่เราคิดว่ามันดีแล้ววรรังเกียจเวลาเปนไหลออกมาน้ำเหลืองน้ำหนองเตยมหักเสนเลสอุจจาระปัสสาวะ ทั้งหมดมันอยู่ในร่างกายข้างในมันเต็มไบริการสุขภพรวมความว่าร่างกายนี้จะต้องตายร่างกายจะต้องเสี่ยงเพราะว่าเสี่ยงไปทีละน้อยจะน้อยจากเด็กโตขึ้นมาโตเต็มที่ก็เริ่มแก่แก่และที่สุดก็ตายบางคนก็แก่ไม่มากก็ตายแก่วันสองวันตายก็มีบางคนตายด้วยการเข้ามาดาย บางคนอาจจะคันมันดาไม่นานก็ตายบางทีเจ็ดวันแปดวันก็ตายเก้าปีสองปีก็ตายเก้าปีสิบปีตายตายผมไปเหยื่อถี่าหยต่อตงแก่ตายเสมอไปรวงภาพไม่จะต้องตายวันนี้ถ้าเรามาคิดถึงมรณานุสตีกรรมฐานกับธาตุสี้วได้ผลอะไรบ้าง คนที่เราจะคนได้ก็คือไม่ประมาทในชีวิตเมอนึกถึงความตายเป็นอารมณ์คิดว่าถ้าเราตายตอนนี้เราไม่ขอเกิดเป็นมนุษย์ไม่ขอเกิดเป็นเทวดาไม่ขอเกิดเป็นคนขอไปนิพพานเริ่มต้นเทียบไปนิพพานก็มาจับว่าร่างกายที่เระกอบด้ท่าสี่นี่มันเป็นทุกข์ร่างกายที่ประเกอบด้วท่าสี่มันสกกบก ร่างกายที่ประกอบด้วยธาตุสี่นีมม่มันเป็นอนัตตาคือมีการสลายตัวเป็นอันที่สุดไมื่ช้ามันก็พังเราคือจิตเราในคำว่าเราไม่ใช่ร่างกายเราเนคือจิตอารมณ์คิดนี่คือเราร่างกายมันพังเราไม่ได้พังถ้าเราคยอนิสัยร่างกายนี่เป็นเราเป็นของเราไม่นึกถึงความตายความประมาทในชีวิตไม่เข้ามี ไม่สร้างความดีเราไปนิพพานไม่ได้ข้อที่สามต่อไปน้นในการก้าวจะไปนิพพานขอ้อนี้นะข้อที่สามนี่จะพระลงมรกกันเป็นแถวบวกกมาแล้วก้ที่ก้าเปนรนลงมรกกันหมดจะไม่ลงกันบ้างก็รู้ได้นั่นก็คืออาหาเรบริโภคสัญญา เรือความอารมณ์สีอย่างนี้พระจะต้องทรงเป็นปกติสำหรับปรวัตที่ปฏิบัติกรรมฐานก็จะต้องทรงเป็นปกติเพราะเราเป็นพุทธคมมจันท์เหมือนกันใาคิดว่าปรวัตไม่จําเป็นจําเป็นมากประวัตเวลานี้ไม่ใช่มาจะเลวกว่าเกาเสมอไปนักบทที่เลวกว่าปรวัติีเยอะ แต่ที่เสมอระลาวก็มีเยอะที่ทรราาดีแคล้วมีไม่เยอะก็อ,อะไรพวกน,นักบวชที่บวชเข้ามาแล้วสินสองรอยี่สิบเจ็ดไม่รู้ที่มันเป็นอะไรกันบ้างจั่สบายบวชอยู่ในสังคมไหมก็ทำอะไรกันไม่ได้ดูเขาละฉันจะไรียนว่าใช้เคยทำอย่างไรมาฉันจะทำอย่างนั้น ขาแต่เขานั่งพัะเทียบเรียบร้อยไร่บนนังขัดามาเขานั่งคัดามาเท่านั้นหนตยเย็ดขาเขาเดินกัด้วยความสงบแ้วก็เดินองค์ท่านท่าองค์อาจเหมือนคราว่าทิตเป็นนักเรงเขากินกันเลความสงบเขาก็คุยนี่แสดงว่าพวกนี้เป็นสัตวในรกทางนั้นไม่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 พระไม่เหยีด มีสภาพเป็นสัตว์นรกก็เลยยังไม่ตายเ็าไม่ได้ดูสังคมไม่ได้ดูตัวเองว่าไอ้ตัวเองแล้วมันเป็นอะไรอยู่ในสมาคมไหนไม่ได้รู้สิตัวถ้าหนาตมองเห็นแล้วยังไม่รู้สิมันจะเป็นผลมีสภาพอย่างเดียวคือเป็นสัตว์นรกการบวชไม่มีความหมายแต่การบวชได้ทราบนิดเดียวคือนรก จะพูดให้ต่างต่อไปข้อนี้ที่พระลงนรกกันมากก็คือหาเร่ยปูรสัญญาแต่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าถ้าพระตนนี้ที่ทบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาก่อนจะบริโภคอาหารอาหารที่เราได้มานละได้โดยไม่ก่อทำที่ว่าชาวบ,บ้านชาวเมืองเขาให ไปน้ำบ,บาตรจะไม่เขาใส่เราได้วรับมาแล้ว,ลว,ว,ลวดีไม่ได้ขโมยเขาแต่ว่าเวลาที่จะกินข้าวก็ล่ามองที่ว่าอะไรมันอร่อยบ้างแล้วก็ต้องการไอ้สิ่งที่อร่อยเนี่ยมาไว้ใกล้ๆนันนี่ไปดูนะ้กก็ดวน,นให้ดีนะพระเนีย่ยดูให้ดีนะอย่าดสึ้นว่าบวชกันนะก็ใส่คำว่าบวชเนี่ย ตั้งอ,อกตั้งใจไว้เลยว่าเราจะอยู่เอาไวท้ทีนานสัท่าไร้งงแน่นอนไม่มีทางหลีกเลี่ยงถ้าตัวเลวจะเข้ามาอยู่ในเขตดปูดที่นี่บุคคลมีความหมายแน่นอนว่าเราเป็นสัตว์บายเปสัตว์รกแน่แตไม่ได้จจจเจ้าสนใจรสชาีิฉันอาหารที่เราให้มาแล้วเลยดี แต่ว่าไม่ได้เจรณาเป็นอาหารเรยบริโภคเลสัญญา่ันเปรียบเทียบได้ว <im plains> ่ารินก้อนเหล็กที่เผาแดงโชนเผาแดงโชนริงเข้าไปทึ้งปากปากทางทิ้งคอคอกลางทั้งอกอกกลงท้งท้องท้องกลางแล้วก็ตายดีกว่ากินอาหารที่ไม่ได้เจรณาเป็นอาหารเรยบริโภคเลสัญญา ถ้าลูกว่าใดเราว่ากินอาหารที่แม่ได้ทิ่เจรนาเป็นอหารนปริภูรัสัญญาก่อนเวลากินแล้วมันยังไม่ถังแต่เวลาตายแล้วมันถังพอะไรก็ตกนรกตกนรกมันร้อนมันนานกว่าที่เรากินก้อนเหล็กแดงกินก้อนเหล็กแดงประเดี๋ยวเดียวมันก็ตายตายแล้วคนเลยร้อนเมื่อเราไปอยู่ในนรกกินกลับกลับแต่มันไม่อยู่นานเปลี่ยนไปมันร้อนมากกว่า เมื่อเมื่อเราทราบอย่างนี้แล้วเราจะทำยังไงพระพุทธเจา้าสอนยังไ,ไงอันนี้ทั้งพระทั้งคาววะต้องปฏิบัติเหมือนกันนะกพรีะชินนั่นไม่ได้ชินนี่ไม่ได้เรียนตัวรนรกไปเถอะไอเนี่ก็ไม่ชอบไอเน่ก็ไม่ชอบต้องดูตัวอย่างพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้ากันเดินสวนทางกับนางบุญทาสีนางบุญทาสีเธอเอาแป้งเอาข้าวเอาออารำ เอารังกับแป้งผสมกันทำเป็นกัญจีติ้งแล้วก็ห่อชายพกมาส่วนหน้าส่วนทางพระพุทธเจ้าเธอเขาแก่กันจีจะห่อช,ชายพกใส่าบาตรพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ะทรงรับเมืเ่อทรงรับพระพุทธเจ้าทำยังไงเขาก็ห่อชายพนงเลยชายพกไปชายพนน่งเป็นพกพนน่งจงกระเบน เรื่องนุ่อาถึงเร่ตามันดีพุกองนาความหมายเรว่าห่อผ้าเนมันดีพอเมื่อเพื่อนนำบญทาชีถวายใส่บาตรเสร็จสมเด็จพระบรมันต์โกเจ้าำขมองดูพระอนุลพระอนุลโต้ทราบความต้องการจะได้ฟูผ้าสังฆติลงตังข้าทางสมเด็จพระพุทมีเจ้าท่าากนั่งบนผ้าสังฆติชันเดียวนั่นทันที ที่ในฐานะที่เราเป็นศาสตร์ขยบมุขข้าจึงเราลดเรื่องโลกของพระพุทธเจ้าบวชสมาธิว่าจะเป็นการดูตัวอ,อย่างพระพุทธเจ้าซะก่อนจะกินอะไรนั้นดูพระพุทธเจ้าทอ่สุขมันต้องทำตนโดยคนเลี้ยงง่ายหมายความว่าเขาให้มายัางไงเราก็กินไปตามนั้นทำไมนั่นเลือกอะไรไม่ได้เลย คือการจะฉันอาหารท่านเกตอนนี้ฉันอาหารทุกอย่าที่นายก่อนอาหารเนี่ยมันสกปรกอาหารทุกอย่างมาจากพื้นฐานจากความสกปรกตัตัดทุกประเภทสกปรกหมดมีน้ำเลือดมีน้ำเหลืองน้ำนองมอีจาระมีปัสสาวะนีไปเรื่องของสัตว์แล้วก็พู่ทั้งหมดมีปุ๋ยเปของสกปรก เวลามาแกงก็ดีมาต้มก็ดีมันก็มีสภาพสุขบกแต่เราเห็นว่าสุขบกได้อตอนจะกินเราไม่ได so yeah. ้คิดละมันหิวพอเรากินแล้วนี่เหม็นข่าวเหมืนมือเหมืนปากร่างมือร่างปากนี่เห็นได้ยังว่ามันสุขบกแล้วเมื่อกินเข้าไปแล้วเท่าไรเรากินขอสุขบกเข้าไปในท่อเราในท้อเราไม่ก็สุขบก นี่ส uh, uh, right? ิ and, mean, ่งทั้งหลายเหล่านี้ก็ไปสร้างเป็นน้ำตาลสร้างเป็นเลือดขึ้นมาสร้างล้วเลือดก็ไปเลี้ยงทำเป็นเรื้อเป็นขึ้นมาเป็นกระดูกขึ้นมาเรื่องความร่างกายก็สร้างในความสุขงบไร้กันนี้การกินคิดยังไงก็กินเพื่อจะยังอาจจะพาไปทรงยู่เท่านั้นถ้ามันมีกินยังไงก็ปีนไปตามเรื่องแต่หมายขอพระเจ้าเรืองอะไรไม่ได้เลย พอมีระบาดให้มันได้แค่ไหนก็เพีแค่นั้นชาวป่าชาวโดเก็ใส่อะไรให้มาถ้ากวดแนก็ไม่ได้เลือดไม่ได้วาเพรานะได้เจ้าท่านเป็นกษัตริย์แก้ลืมแล้วก็ท่านเป็นพระเจ้าเจ้าโดยท่านไม่เลือดเราล่ะนี่สอนทุกเดืนนอนก็ต้องพิจารณา่อนไอ้สิ่งทั้งหลายเหล่าน,น,นี้มันสกปรกนั่นมันก็เป็นสร้างร่างกายรา่า,รางกายเราคนดี ร่างกายของคนอื่นก็ดีมันสะอาดะสุขภพของที่สร้างในสุขภพมันจะสะอาดและมันจะสุขภพลองคิดจำดูคิดถ้ามันเห็นฟังแล้วก็คิดด้วยจะเห็นเลยว่าร่างกายเราสุขภพจริงๆไม่ต่อดิบายเนาะจาระสุขภพจะอาด อาหารที war, war, died, was, ่เรากินเลือกแล้วเลือดอีกพอเป็นกาดพอเป็นจาระออกมาถ่ายแล้วไม่อยากมองดูสกปรกน้ำจะกินก็ต้องเลือกเป็นน้ำที่สะอาดน้ำที่ดีแล้วบางคนก็ต้องกินน้ำกลั่มน้ำกลองพอเอามาเป็นสัตว์ป่าวะเราก็รังเกียจสะอาดที่สกปรกแหละน้ำเลือดที่เหลือเลี้ยหนองสะอาดที่สกปรกน้ำลายสะอาดที่สกปรก น้ำลายอยู่ในปากอมได้คืนได้เขาบวนมาแล้วมือแต่ไม่ได้ลยเสียดนั่นมันสกปรกเรื่องความเรากินอาหารสกปรกเข้าไปได้กายเราก็สกปรกร่างกายคนอื่นก็สกปรกผลที่มันยันได้ตรงนี้ได้อะไรรู้ไหมผลที่มันยันได้ตรงนี้ก็คือได้มิติทายาน อน่อกจากพยาสกปบกล้วก็เสียมไปท,ทุกวันทุกวันทุกวันไม่ช้ามันก็พังแล้วก็ตายถ้ทาที่เจนาได้ดังนี้มาสามข้อเนี่ยหนึ่งร่างกายเกิดไปแล้วต้องตายคิดให้ดีนะค่าคนไปด้วยสองร่างกายประกอบด้วยธาตุสี่ธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ แบ่งแยการสาริสองเต็มวฏิความสุขภพนอกจากสุขภพก็มีอะไรบ้างหนึ่งแปรนิจังไม่เที่ยงขึ้นทุกช่วงไปทุกวันอาการทุกช่วงเกิดขึ้นความกลางกระพี้กระตราหมดไปเขาเป็นทุกขังคือเป็นตัวทุกในที่สุดเขาดิจุตความวางพังเืียดาย คิดมองดูเท่าไรกายว่ามันน่าเบื่อหรือว่าน่ารักดีไหมเกิดมาตั้งแต่ใบเตยถึงมันตายเต็มในความเหน็ดเหนื่อยเต็มในความทรมานเป็นของดีและของเลวถ้าสม่ำเสมออาหารอาหารจะต้องพิจารณาปัญหารื่อบริโภคและสัญญาเพื่ออาหารมาจะขื้นอาหารสุขภพ ป็ด uh ีกรลนสัญญาเขาว่าจำได้ว่าอาหารนีมาจากพื้นฐานสัญญาจะจำก็ดีกล์เราสุกบอมหาเรียเห็นว่าอาหารเนี่ยมาจากพื้นฐานในการสุกบกมองดูปานจริงในเมื่อมันสุกบกเรากินของสุกบกราก็ต้องกินกินขึ้นอยู่ จากนั Hoy, ality, ้นเลยเมื่อกินมันสกปรกแล้วกินกินเพื่ออยู่เพื่อสกปรกแตยจะอยู่เฉยอยู่เพื่อไปผลิตผลตอนนี้ว่าไรมองดูเพื่อน่าร่างกายต้องตายมองดูมารีสองนิสาสี่เต็มไปด้วยความสกปรกเสื่อมไปทุกวันได้สุกก็ฟัง อาหารเรียองกินเข้าไปก็มีความสกปรกแต่ไม่สามารถจะโตโตและจัดการตลอดสมัยไม่ตายก็ตายถ้าเราเกิดอยู่แบบนี้ต่อไปอะไรมันจะดีบ้างตัวธรามชาติจะนามาตามนี้นะมันตัดการมมาชันทาาได้เลยนะถ้าพิจจริาจริงๆนะมันตัดการมมาชันท้าได้เลยี่ตัวนี้เป็นตัวของนาคามี ตัวนาคามีด้วยตัวอรหันต์ด้วยเห็นว่าแงกายตายใต้เป็นสมัยที่ว่าแรงกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเมื่อที่ไรทังที่นั่นเป็นวิปัสนาเป็นสกายาติติตายเป็นมรณานุกติเห็นว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรามันตายโดยวิติเป็นสกายาติติตเป็นวิปัสนาญาณ ตอนนี้เราบองว่าเนี่ยจริตนี้เป็นจริตขอะอรหันต์ต่อไปทำยังไงในเมื่อมันไม่ดีเราก็วางมันเสียวิธีวางไม่คิดปล,ล,ล่อยเลยเขาใจปล่อยที่ว่าร่างกายที่เกิดมาเพื่อตายอย่างนี้ร่างกายที่ประกอบด,ด้วยธาตุสี่แบบ่ง 3, 2, แยกการสามยกสองเต็ไมไปด้วยความสบรบ มีการเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไปแล้วก็สลายตัวร่างกายจะต้องได้หาสระตกอย่างนี้เป็นของไม่ดีร่างกายประเภทนี้จะไม่มีสําหรับเราเราทาําไงตั้งใจเฉพาะพระนิพพานเป็นอารมณ์ที่เรียกกันว่าอุปสมานแสติกรรมฐานเรื่องความว่าทุกลมาให้ใจเขาออกเราทําทุกอย่างความดีเพื่อพระนิพพานนี่จบ อะไรจบอะไรจบในสุภาจริตท้องวันดาทุกท่านใช้อารมณ์คิดอย่างนี้เป็นปกติให้การใช้มโนยุธิของท่านใช้เมื่อไรมันจะได้เมือน,นั้นแล้ว่าใช้เมื่อไรจะมีอารมณ์แจ่มใสมานันทำว่าเมื่อขมว่ามัวเรียกว่าเห็นไม่ชัดมเกินไปจะไม่มีแก่ท่านผู้ทรงรมานในสุทธ,ธาจริต เราต่อที่นี่ไปก็มันได้สาวกองคำว่าสมเดร็ชธรรมสามิมีเป็นวิสุทธิสมณีโนบารสุบมบาติกาถ้าบางคนมาใหม่ถ้าไม่เพื่อนยังไม่เข้าใจถ้าตั้งใจภาวนาว่าละมัปะทะเวลาให้ใจเข้าในกัณณ์มัคเวลาให้ใจออกละวัฏปะทะสอนวับท่านในแล้วให้รวบรวมกำลังใจติดการตัดสินใจตัดสกายติสิก ได้ไม่ยึดอะไรนอกจากทั้งหมดจิตต้องการอย่างเดียวคือผลิภัณฑ์แด้เพิ่งจะก้อนหน้าไปตัวผลิภัณฑ์ยิ่งกว่าจะได้ยินทู้ยานบอกว่าเวลาแต่ตลอดท่านมาใหม่ตัวทราบว่าได้ยินเสียงกรี๊ดจะเพิ่งลืมตานะเป็นเวลาที่ตัวผู้ฝึกจะประเณนันเฟัาเรื่องธรรด้